หอพักในเมืองเจียงเป่ย เธอ ผู้ชายที่ช่วยฉันเมื่อวานนี้หล่อและมีเสน่ห์มากๆเลย เข้าใจแล้วพี่ นี่เป็นครั้งที่แปดแล้วนะที่พี่บอกฉัน เฮ้เฮ้เธอคิดว่าฉันควรใส่ชุดอะไรไปเจอเขาดีถ้าฉันเจอเขา ฉันไม่สนใจหรอกว่าเธอจะใส่ชุดอะไร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าบอกฉันว่ายังอยู่บนถนนเวลาเที่ยงคืนอีกแล้วก็ฉันฆ่าพี่แน่ ฉันยอมแล้ว ฉันเข้านอนก่อนนะ แล้วจะจดบันทึกทั้งคืน อย่าลืมตรวจสอบให้ฉันด้วยล่ะ ว่าแต่เจ้าแมวจรจัดเป็นยังไงบ้าง พวกมันน่าเป็นห่วงน้อยลงแล้ว พี่ไปนอนเถอะ หลงโยโย่ ความสามารถหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เซียวโหยฉันจะไปนอนแล้ว ฉันจะรอข่าวดีจากเธออยู่นะ เออ ราตรีสวัสดิ์ ศูนย์สี่ ตรวจสอบคดีพยายามข่มขืนในสวนสาธารณะเจียงเป่ยเมื่อคืนนี้ในเมืองเจียงเป่ย ฉันต้องการข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับผู้ชายคนนั้น ทำหน้าที่แยกกัน ไอ้สารเลว จัดการมันซะ อีกด้านมีการติดต่อเป็นการส่วนตัว ไอ้เวรเอ้ย ฉันแค่แกล้งทำเป็นเท่ แต่มันเจ็บแทบตายเลย นี่เป็นนักรบที่แข็งแกร่งภายนอกเหรอ อาจเป็นเพราะระดับเริ่มต้น นี่คือขอบเขตต้นกำเนิดจริงๆ สามารถปล่อยพลังภายในออกมาข้างนอกได้ และสามารถป้องกันการโจมตีเต็มกำลังของนักรบภายนอกได้อย่างง่ายดาย มีเพียงนิกายนั้นเท่านั้นที่สามารถปลูกฝังปรมาจารย์รุ่นเยาว์เช่นนี้ได้ บางทีเขาอาจเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยให้ตระกูลเหมิงของเราหลุดพ้นจากวิกฤต มันต้องเป็นเรื่องโกหก นั่นคือการโจมตีเต็มกำลังของฉัน เป็นไปได้ยังไง ฮึเสื้อผ้าก็ขาว อ่า ไม่สิ ผ้าก็ใหญ่มาก ยังไงก็ตามฉันเตือนเธอแล้ว เพราะงั้นอย่ามาโทษฉันเลย เออ นี่คือ ชื่อเหมิงซีหลง วงเล็บความแข็งแกร่งภายนอกสูงสุด อายุ เจ็ดสิบสาม ฉายาบอสเจียงเป่ย ตำแหน่งหัวหน้าตระกูลเหมิง กังฟู เทคนิคไม้ยางอันดุเดือด สภาพร่างกาย โรคหัวใจปอดขั้นสูง โรคหัวใจความดันโลหิตสูง อัตราการเต้นของหัวใจ เจ็ดสิบ อัตราการเต้นของหัวใจ เก้าสิบแปดจุดห้า อัตราการเต้นของหัวใจ หนึ่งร้อยเก้าจุดหก อัตราการเต้นของหัวใจ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก แย่แล้ว ท่านผู้เฒ่าอย่าตื่นเต้นไปเลย รักษาอารมณ์ของคุณให้มั่นคงก่อน ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ วางเหมิงฮยอนอาไว้ข้างๆผู้เฒ่า อย่าลืมว่าวางเธอลงเบาๆ และอย่าทำร้ายฮยอนอา รับทราบ คุณปู่เป็นยังไงบ้าง หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสาม หนึ่งร้อยห้าจุดหก ระบบช่วยให้ฉันใส่ใจกับสถานการณ์ของผู้เฒ่าตลอดเวลา และจะแจ้งทันทีหากมีความผิดปกติใดๆ แค่หัวใจเต้นแรงไม่เป็นไรไม่เป็นไร คำสั่งกำลังดำเนินการ ผู้เฒ่าโปรดบอกผมถ้าคุณมีสิ่งที่จะพูด อย่าตื่นเต้นเพราะอาจจะเป็นการทำร้ายร่างกายของคุณเอง ดูเหมือนว่าร่างกายของฉันจะไม่ไหวแล้ว หลังจากที่ฉันจากไป ถ้าตระกูลเหมิงได้รับการดูแลจากเขา ฉันจะรู้สึกสบายใจ ท่านปรมาจารย์ ในฐานะคนแก่ที่ป่วย ฉันมีเรื่องจะขอ หลานสาวของฉันโตขึ้นทุกวัน แต่ร่างกายของฉันก็กลับแย่ลงทุกวัน พ่อแม่ของฮยอนอาไม่ได้อยู่กับเธอตลอดทั้งปี หลังจากผ่านไปร้อยปี ฉันกลัวว่าเด็กคนนี้จะไม่มีใครดูแลเธอ นอกจากนี้ตระกูลเหมิงยังคงต้องการผู้นำด้วย ฉันมีบางอย่างที่อยากได้ยินจากปากปรมาจารย์ หรือว่า ฉันคิดว่าความปรารถนาของผู้เฒ่าคือ ฉันคงจะกลายเป็นลูกเขยของเขาแน่นอน แม้ว่าฮยอนอาจะใหญ่ แต่ นี่มันเร็วเกินไป คนไม่มีความพร้อมทางจิตใจที่จะเผชิญกับความเป็นจริงของสังคมใช่หรือไม่ คุณปู่ หนูไม่อยากแต่งงาน แต่อยากดูแลไปตลอดชีวิต เด็กโง่จะไม่แต่งงานได้ยังไง หนูไม่อยาก คุณครับ ผมเข้าใจความกังวลของคุณนะ แต่การตัดสินใจครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป คุณลองตัดสินใจดูอีกครั้ง ปรมาจารย์ คุณเข้าใจสิ่งที่ฉันหมายถึงผิด ฉันหมายถึงถ้าไม่ชอบกัน ทำไมเราไม่มาเป็นพี่น้องนามสกุลต่างกันล่ะ ในกรณีนี้กิจการในอนาคตทั้งหมดของตระกูลเหมิงจะถูกส่งต่อให้กับคุณทั้งหมด พี่น้อง
พี่น้อง
คุณปู่ล้อเล่นกับหนูเหรอ ผู้เฒ่าคุณล้อเล่นใช่ไหม ฉันไม่ได้ล้อเล่น แม้ว่าตระกูลเหมิงของเราจะไม่ใช่ตระกูลใหญ่ แต่เราก็ขาดทรัพยากรในการฝึกฝนเช่นกัน แต่ในฐานะที่สามเอเคอร์ในเจียงเป่ยนี้ ฉันสามารถพูดได้ว่าตระกูลเหมิงสามารถช่วยปรมาจารย์แก้ไขเรื่องทางโลกได้ เรื่องที่ไม่สะดวกสำหรับปรมาจารย์ก็สามารถปล่อยให้ตระกูลเหมิงของฉันจัดการได้ สิ่งนี้ทำให้ปรมาจารย์ใช้ชีวิตง่ายมากขึ้น ผู้เฒ่าคงตั้งใจแน่วแน่ที่จะผูกมัดฉันเข้ากับตระกูลเหมิง แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะกลายเป็นพี่น้องร่วมสาบาน ฉันจะไปตระกูลเหมิงและใช้ชีวิตแบบอันธพาล ผู้เฒ่าคุณเอาจริงไหม ไม่ต้องห่วงฉันไม่อาจล้อเล่นกับเรื่องแบบนี้ได้ ปรมาจารย์เห็นด้วยไหม คุณปู่กำลังพูดอะไร ปู่กำลังโกรธและสับสนหรือเปล่า เอ๊ะ ฉันไม่รู้ว่าการตัดสินใจของปรมาจารย์เป็นอย่างไร ในเมื่อคุณเชื่อใจผมมาก ผมก็
เรื่องไร้สาระ
เอดาพาหลานฉันกลับไป ครับนายท่าน คุณหนูกลับก่อนเถอะ
คุณปู่หนูจะไม่กลับไป หนูจะไม่เรียกเขาว่าพี่
เซียวยาเธอ เจ็ดสิบสอง เก้าสิบหกจุดหก หนึ่งร้อยสิบจุดสาม หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด มาอีกแล้วเหรอ หลานสาวเธอช่วยใจเย็นสักพักได้ไหม ในที่สุดหัวใจของปู่เธอก็สงบลง แต่เธอยืนกรานที่จะทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเขาในเวลานี้ หัวใจของเขาเต้นเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นไปได้มากที่เขาจะถูกฝังในดิน หรือเธอพร้อมที่จะเลือกที่นั่งดีๆแล้ว
เลือกที่นั่งงานนายนะเซ คุณปู่ยา
นายท่านอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหม
คุณปู่
ร่างกายของฉันช่างน่าตลก เอดาพาหลานฉันขึ้นรถเร็ว
รอเดี๋ยวก่อน ปรมาจารย์
อะไร
ตอนนี้นายรู้ปัญหาหัวใจของปู่ฉันแล้ว ถ้าอย่างนั้นนายก็รักษาเขาได้ใช่ไหม ได้โปรด ตราบใดที่นายรักษาปู่ของฉันได้ ฉันจะยอมทำทุกอย่าง
เมสาวพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน น่าสนใจ ฮิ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 ปู่ของเธอเป็นโรคหัวใจ และพัฒนาไปสู่ขั้นร้ายแรงที่สุดแล้ว ยากหน่อยที่จะได้รับการรักษา
ยากแปลว่ายังมีหวัง ปรมาจารย์ต้องช่วย เซียวยาตระกูลเหมืองของฉันไม่มีนิสัยคุกเขาให้คนอื่น เด็กคนนี้ เอดาพาหลานฉันขึ้นรถ ผู้เฒ่า คุณควรตระหนักถึงปัญหาหัวใจของคุณ คุ้มไหมที่จะฝึกต่อไป มีอะไรคุ้ม บางคนก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หลายปีที่ผ่านมาถ้าไม่มีเด็กแบบฮยอนอา คนแก่อย่างฉันก็คงจะตาย สำหรับร่างกายของฉัน ฮยอนอาพยายามทุกอย่างที่เธอทำได้
เฮ้เฮ้มาเตรียมยาให้คุณปู่กันเถอะ นี่กินตอนเช้า นี่กินตอนเที่ยง นี่กินตอนกลางคืน เรียบร้อยแล้ว ไปให้คุณปู่กันเถอะ คุณปู่
เซียวยามาหาปู่มา
คุณปู่ถึงเวลากินยาแล้ว
เซียวอยากกินข้าวก่อน ปู่จะกินทีหลัง
ไม่ ปู่ต้องกินตอนนี้
โอเคโอเค ปู่จะกินตอนนี้เลย
กังฟูของคุณปู่มีพลังมาก ฮยอนอาจจะต้องเรียนรู้มันเมื่อหนูโตขึ้น
เมื่อเซียวหยาโตขึ้น คุณปู่จะสอนหลาน ฉันไม่อยากให้เธอฝึกฝนมันเลย ดังนั้นเธอจึงฝึกฝนมันอย่างลับๆ ฉันคิดว่าจะหาวิธีหยุดเธอ แต่ฉันก็ไม่สามารถหยุดเธอได้ ฉันเลยสอนเธอซะเลย ดีกว่าแค่ปล่อยให้เธอฝึกซ้อมด้วยตัวเองใช่ไหมล่ะ เมื่อคุณเห็นมันแล้ว ปรมาจารย์ ฉันจะคุยกับคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในอดีต ตอนฉันกับเพื่อนๆไปทำภารกิจ บังเอิญได้หนังสือเทคนิคตะวันไฟมาโดยบังเอิญ เมื่อฉันเจาะลึกการฝึกฝนนั่น ฉันรู้ว่านี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวของหนังสือ เมื่อฝึกฝนตามหนังสือมันจะเป็นภาระให้กับหัวใจ แต่ในขณะนั้นฉัน เพื่อให้ตระกูลของฉันมีอนาคตที่ดีขึ้น ฉันต้องฝึกซ้อมต่อไป นี่คือชีวิตของฉัน มันเป็นเพียงผลที่ตามมา เราจะต้องไม่ให้ฮยอนอาฝึกต่อไป นายท่านเรื่องคุณหนูเรียบร้อยแล้ว ฮ่าอย่ามัวแต่พูดถึงเรื่องนั้นเลย มันเป็นโชคชะตาที่วันนี้ฉันได้พบกับปรมาจารย์ ปรมาจารย์มาที่บ้านเหมืองของฉัน และดื่มกันสักหน่อยไหม ใช้เวลานี้คุยกันด้วย ไม่มีปัญหาหรอกที่จะไปบ้านของคุณ แต่เกี่ยวกับเรื่องของคำสาป ผมแค่คิดว่าคุณล้อเล่น มันจะเป็นเรื่องตลกได้อย่างไร ปรมาจารย์ เป็นไปไม่ได้ที่จะสาบาน แต่เกี่ยวกับการยึดครองตระกูลเหมิง เรามาเซ็นสัญญากันก่อนดีไหม นายเป็นมนุษย์จริงๆเหรอ <coughs> ก็ได้ฉันพร้อมแล้ว เรามาคุยเรื่องนี้กันเมื่อเรากลับไปที่บ้านตระกูลเหมิงกันเถอะ คุณคิดว่าอย่างไรปรมาจารย์ ตามนั้นดีลแล้ว เงียบๆก็น่ารักดีนะ ปรมาจารย์ ฉันขอถือโอกาสถาม ฉันอยากรู้ว่าปรมาจารย์รู้เรื่องเกี่ยวกับนิกายหยางไฟไหม อืม นิกายหยางไฟนั่นอะไรนะ ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้ แต่ฉันไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก ปรมาจารย์ไม่ใช่ลูกศิษย์ของนิกายหยางไฟ ทำไมคุณถึงรู้เกี่ยวกับวิชาไม้หุ่นหยวน แน่นอน ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จากอาจารย์ของฉัน อย่าถามถึงสถานการณ์เฉพาะเจาะจง มันจะไม่ช่วยอะไรคุณเลย อาจารย์ของปรมาจารย์เหรอ ช่างเป็นคนที่วิเศษอะไรเช่นนี้ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่แกล้งทำเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ซ่อนอยู่ บวก ห้าสิบ แต้มความเสแสร้ง แค่นั่งเฉยๆอยู่ในรถก็ได้ คุ้มจริงๆ ฉันไม่สามารถจัดการกับความรู้สึกนี้ออกไปได้เลย
ได้โปรด ได้โปรดช่วยคุณปู่ของฉันด้วย
หือ ฮ่า เด็กคนนี้ เธอเป็นหนี้ฉันแล้วนะ ระบบมีวิธีใดบ้างที่จะช่วยคุณเหมิงได้
กำลังค้นหากรุณารอสักครู่ ผลลัพธ์ที่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ วิธี หลังจากคัดกรองอย่างเป็นระบบมีทั้งหมด สี่ วิธีที่เหมาะกับ host เฉียนซี
ระบบลองดูสี่ตัวเลือก
ตัวเลือกที่ หนึ่ง ใช้แต้มเสแสร้ง หนึ่งพัน แต้มเพื่อแลกเป็นยาเม็ดบัวหิมะระดับ สาม ซึ่งสามารถ
หยุดนะ หยุดเลย
ตัวเลือกที่ สอง ใช้คะแนนความเสแสร้ง หนึ่งร้อย คะแนนเพื่อแลกเป็นยายืดอายุระดับ สอง ซึ่งสามารถยืดอายุของผู้ที่กำลังจะตายได้อย่างไม่มีเงื่อนไขเป็นเวลา หนึ่ง ปี วงเล็บจำกัด หนึ่ง ครั้ง
อันนี้น่าเชื่อถือกว่าเป็นตัวเลือกไว้ก่อน
ตัวเลือกที่ สาม เรียนรู้การเล่นแร่แปรธาตุและเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ คุณสามารถสร้างการเล่นแร่แปรธาตุได้ด้วยตัวเอง ตัวเลือกที่ สี่ เรียนรู้ทักษะการแพทย์และเป็นแพทย์เพื่อที่คุณจะได้รักษาผู้อื่น
แค่นี้เหรอ ทำไมทักษะไม่มีราคา
เปิดใช้งานซูเปอร์มาร์เก็ตการเสแสร้งเป็นครั้งแรก ระบบกำลังโหลด กำลังโหลดความคืบหน้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กำลังโหลดอะไรอยู่ล่ะพี่ ทักษะเป็นสิ่งสำคัญ ทำไมไม่ทำให้น่าเชื่อถือกว่านี้
ปรมาจารย์ด้านหน้าคือหยุนหวูวิลล่า ฉันไม่รู้ว่าปรมาจารย์ชอบกินอะไร บอกฉันมาได้เลย เดี๋ยวผมจะเตรียมไว้ให้ <coughs> ไม่จำเป็นต้องกังวลไป แค่ทำตามปกติก็พอ ว่าแต่นี่คือหยุนหวูวิลล่า พื้นที่มั่งคั่งที่ใหญ่ที่สุดในเจียงเป่ย แต่ถ้าไม่มีระบบ ฉันคงไม่สามารถมาถึงสถานที่แบบนี้ได้ ไม่ต้องห่วงต่อไปแล้ว แค่รอ
ระบบได้รับการอัปเดต และมีซูเปอร์มาร์เก็ตการเสแสร้งแล้ว เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตการเสแสร้ง อุปกรณ์ ทักษะ ชีวิต ความบันเทิง
ทักษะ
ทักษะการทำอาหารเบื้องต้น ทักษะการร้องเพลงเบื้องต้น ทักษะการขับรถเบื้องต้น ระบบของแกอ่อนแอเกินไปแล้ว ทำไมถึงมีทักษะเบื้องต้นทั้งหมดเลย ไม่มีทักษะระดับกลางเลยเหรอ เทคนิคและทักษะของระบบทั้งหมดเป็นระดับพื้นฐาน หลังจากอัปเกรดเวอร์ชันสำเร็จแล้ว เวอร์ชันกลางที่เกี่ยวข้องจะปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ และอื่นๆ คุณไม่สามารถเรียนรู้ระดับกลางได้หากคุณไม่ได้เรียนทักษะระดับฝึกหัดก่อน
งั้นแสดงทักษะแพทย์เบื้องต้น และทักษะการเล่นแร่แปรธาตุเบื้องต้นให้ฉันดูสิ
ทักษะการแพทย์เบื้องต้นใช้ หนึ่งร้อย แต้มการเสแสร้ง การเล่นแร่แปรธาตุเบื้องต้น หนึ่งร้อย แต้มการเสแสร้ง คุณจะใช้แต้มแรกหรือเรียนรู้ทักษะการแพทย์เบื้องต้น และทักษะการเล่นแร่แปรธาตุเบื้องต้น
ศึกษาคำถามของแกมาไร้สาระมาก ทำไมไม่ซื้อถ้าไม่อยากเรียนล่ะ
host ยืนยันการแลกและเริ่มต้นการเตรียมการ แลก
ทันใดนั้นฉันก็มีลางสังหรณ์ที่เป็นลางไม่ดี ทันทีที่เฉียนซียืนยัน ข้อมูลจำนวนมากก็เข้ามาราวกับสายฝนหนักดิจิตอลหลั่งไหลเข้าสู่สมองของเฉียนซี การไหลเข้าของข้อมูลที่มากเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆทำให้เฉียนซีปวดหัวเหมือนกำลังจะตาย แต่ข้อมูลท่วมท้นดูเหมือนจะไม่พอใจและเริ่มโจมตีทุกส่วนของร่างกาย
แกต้องเป็นระบบปลอม ระบบของคนอื่นไม่เห็นจะเจ็บเลย แล้วนี่มันอะไรเจ็บเหมือนจะตาย
ปรมาจารย์เกิดอะไรขึ้นกับคุณ
การแลกทักษะเสร็จสิ้นเป็นไปตามคาดของ host
Fuck หยุนวูวิลล่า ที่นี่คือ เออหัวของฉัน ฉันอยู่ที่ไหน ฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้เรียนรู้ทักษะ ใช่แล้ว มันเป็นเพราะระบบ
ออกมาบอกฉันสิ ทำไมฉันถึงเป็นลมเพราะความเจ็บปวด เกือบตายกระทันหันแล้วไหมล่ะ เอาน่าอย่าใจร้อนขนาดนั้นสิ ทักษะการเรียนรู้ต้องใช้เวลาและพลังงาน แม้ว่าระบบจะสามารถบังคับเจาะเข้าไปในร่างกายของ host ได้ อย่างไรก็ตาม ร่างกายจะยังคงรับความเสียหายด้านลบทั้งหมดในระหว่างกระบวนการเรียนรู้ และสมองจะอยู่ในสภาวะช็อกเนื่องจากความรู้จำนวนมหาศาลถูกเติมเต็มในทันที ผู้ดำเนินรายการได้รับการเตือนว่าการเรียนรู้ทักษะทั้งหมดในระบบไม่ได้ขจัดบาดแผลและความเหนื่อยล้าที่เกิดจากระบบการเรียนรู้ นี่คือผลข้างเคียงและราคา
ถ้าอย่างนั้นฉันไม่สามารถเรียนรู้ทักษะได้ทุกที่ทุกเวลาเหรอ
แกก็บอกฉันก่อนสิ เหตุใดระบบจึงมีข้อจำกัดที่ใหญ่โตเช่นนี้ โลภมาก
หือ โอ้ปรมาจารย์ตื่นแล้ว ร่างกายของคุณเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไร ฉันแค่มีคำถามจะถามคุณ ปรมาจารย์กรุณาบอกฉันมา ทำไมคุณถึงเชื่อใจฉันมากขนาดที่จะให้ตระกูลเหมือนกับผม เราพบกันแค่ครั้งเดียวเองนะ ถ้าผมไม่ทำอะไรที่ให้กำไร คุณจะไม่ขาดทุนเหรอ ปรมาจารย์ คุณกังวลมากเกินไปแล้ว ตระกูลเหมิงของฉันผ่านช่วงเวลาขึ้นขึ้นลงลงมานานหลายทศวรรษ ชนะและแพ้มาเยอะ แต่ฉันไม่เคยกลัว จะทำจะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จได้อย่างไร ถ้าคุณขี้อาย ในเมื่อฉันเลือกปรมาจารย์ ฉันตระกูลเหมิงจะเชื่อใจปรมาจารย์อย่างแน่นอน แม้ว่าสุดท้ายเราจะแพ้ก็ตาม แต่คิดซะว่ามันเป็นความฝันของเหมิงซีหลง
ฉันกล้าอะไรเช่นนี้
ผมชื่อเสียนชี นับจากนี้ไปเรียกผมว่าเสี่ยวเฉียน และปรมาจารย์กรุณาบอกฉันมา ปล่อยให้ความเจ็บป่วยของคุณเป็นหน้าที่ของผม
จริงเหรอ
เธอฟังอยู่ข้างนอกประตูมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย อย่างไรก็ตามเอวและขาดีเป็นตัวแทนของความเยาว์วัย
นายมีวิธีช่วยปู่ของฉันจริงๆเหรอ
ด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจเช่นนี้ ดูเหมือนว่าปรมาจารย์จะทำได้จริงๆ มันเกี่ยวกับฮยอนอา ฉันต้องทำให้แน่ใจ ท่านปรมาจารย์โรคนี้รักษาได้จริงเหรอ คุณหมอทุกคนบอกว่า ยังขาดความมั่นใจอยู่สินะ ต้องเปลี่ยนชื่อปรมาจารย์ด้วย ผู้เฒ่า ปรมาจารย์ ปรมาจารย์เรียกอยู่ได้ฟังแล้วหนวกหู โอเค ถ้าอย่างนั้นผมจะเรียก เซียว เซียวยา จะรักษาให้หายขาดได้ไหม แน่นอน แต่ฉันมีเงื่อนไขสามอย่าง พูดมาเลย ก่อนอื่น ฉันต้องการสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ อย่างที่สอง ตระกูลเหมิงเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด นี่เป็นสิ่งที่ควรจะเป็น ให้เซียวหยาพาคุณไปที่ห้องที่เงียบสงบ อย่างที่สาม ฉันอยากได้เหมิงฮยอนอา
เออ
แต่ว่า ปรมาจารย์มันเป็นไปไม่ได้เซียวหยา
คุณปู่นี่อาจเป็นโอกาสเดียว รอเดี๋ยวก่อน ตราบใดที่นายสามารถช่วยปู่ได้ ฉัน ฉันจะสัญญาเลย